ไหลสดไม่ใช่ไหลสัก
ป้ามันโตแล้ว
ไม่โป๊เนี่ยมันโป๊อยู่เนี่ย
ป้าอย่าอย่าอย่าโอ้
อุ้ยมันโป๊โป๊โป๊
เว้ยเว้ยเว้ย
มันโป๊อ่ะมันโป๊
ป้าเอานางฟ้าให้หนูหน่อย
อะไรนะ
น่ะที่เขากดอ่ะ
ไหนอะคะ
น่ะเมื่อกี้หายไปแล้ว
นี่คนดูสองพันหนึ่งนะนั่นน่ะคน
ว้ายเยอะมากเลยอ่ะ
เอา
เย้
เอา
ขอบคุณมากเลยที่เออ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เอาดิ เอามาขอบคุณมากเลยค่ะ
ไหน นี่เขาส่งอะไรให้หนูนะเห็นไหมนะ
ฮะเราขอเอานั้นหน่อย อืม
โอ้
ดูเขาดิฮัลโหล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 
แล้วจะไปเลื่อนคอมเมนต์ทำไมล่ะนะ
เอาเอาใส่หน้ากากโชว์หน่อยมดเอ็ก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่ดา
เอาพี่ที่ใส่มา
พี่ดา
เร็วหนูใส่โชว์หน่อย
ไม่
โชว์หน่อย
ไม่
เร็วของเล่นใหม่ของป๊า
ใส่ทำไม่ได้
เอามาเอาหนูมาหนูหนูหันหลังมา
น้องไหนอ่ะป้า
อีดึง
เดิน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 
เฮ้ยเดี๋ยวไม้หลุดทำไม
ป้ามัน
หนูใส่ไหม
อยากใส่
อ่ามามามาป๊าใส่ให้
ใส่
สายสุดอะไรเนี่ย
ต้องแปลงร่างด้วยนะ มันจะมีท่าแปลงร่างอยู่ เอามาสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
อุ้ยก็ต้องเข็มขัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉัน หนูชื่อ
น้อง
หนูชื่อปวก
อะไรอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวหายใจไม่ออก มีแผนมาปทุมไหมครับน่าจะมีครับน่าจะมีครับ
อันนี้คือพูดไลฟ์สด ฮัลโหล
ช่วงนี้พักพักเสียงยาวๆนะครับเพราะว่า
อันนี้คือไลฟ์สดด้วยกัน
ถ้าใครได้ไปดูคอนเสิร์ตจะเห็นว่าผมมีปัญหาเรื่องเสียงร้องนะครับ เนี่ยผมก็ไปฉีดยามาเมื่อวาน ต้องฉีดสเตียรอยด์ก่อนขึ้นซ้องทุกโชว์เลยอ่ะแล้วก็ไม่ไหวละมันมันต้องหาสาเหตุให้เจอแล้วว่าเส้นเสียงมันเป็นอะไรอะไรเงี้ยครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
น้องมีน้องตา
ฮัลโหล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 ดีโดไฮ
ป้าเริ่มหน่อย
อยากพี่หนุ่มร้องเพลงกับพี่ทัศน์จังเลยอ่ะ
ไม่ป้าป้า ป้าลงไปป้าลงไป
อ่ะป้าลงไป
ป้า ป้าลงไป ดู
มาเดี๋ยวโต๊ะเดี๋ยวโต๊ะ
ฮัลโหลฮัลโหลไฮ ฮัลโหลฮัลโหลไฮ
มาสิกระโดดลงมาสิ เห็นไหมป้ากระโดดลงมาหนูรักขา
ดีดจริงๆแล้วเนี่ยดีดดีดยันแบบเห็นแบบเนี้ยดีดยันนู่นนะตีสองตีสามนู่นนะ
ดูนะทุกคนฮัลโหลฮัลโหลไฮ ฮัลโหลดีโดไฮ
อย่านะ
แบบ ใช่ไหมเนี่ย
ป้าลงไป
อ้าว
เดี๋ยวพ่อจะตายอยู่
Hello, hello, hi. No, go away. Hello, hello, hi, hello, hi.
เอ้า
You.
โอ้โห เอาป้าเป็นโต๊ะกระโดด
อยากทำแบบนี้ไหม Hello, hello, hi. Hello, hi คือไอลีโลสติชไง
เอามองกล้องก่อนมองกล้องกันเร็วมองกล้องกันเร็วจะแคปจะ
มองกล้องมองกล้อง
จะแคปหนู หนูต้องอยู่ไกลๆลูกมันจะได้มองเห็นหนูอยู่ตรงนั้นเออเอาเอาหนึ่งสองสาม โอเคไป
เธอเป็นแม่สาวได้ไหม
ห้อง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 เราจะไม่เล่นห้องห้อง
หนูไม่บอกว่าหนูไม่ได้เล่น
ไม่ได้วันนี้
เดี๋ยวมีไปเล่นคอนเสิร์ต
นี่ก่อนโอ้ยเจ็บ
ที่พม่านะครับที่ที่
เจ็บนะ
ที่ย่างกุ้ง
เจ็บไม่เจ็บ
ช่วงปลายเดือน ไม่รู้จะมีเสียงไหมเนี่ยกลัวมากเลย
ไม่ เจ็บไม่ เจ็บเจ็บเจ็บอันนี้เจ็บท่าเจ็บ
นั่นไงฉันก็เจ็บ
หนูเจ็บ
เธอเจ็บฉันก็ต้องเจ็บ
ฉันก็เจ็บ
เพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บ โดนของใช่ไหมเนี่ย หนูโดนหนูโดนของใช่ไหมพอใส่ยากีด
หนู หนูหนูไม่เอาปลาใส่
เฮ้ย
ป้าใส่ไม่ได้ลูกถ้าป้าใส่มันถอดเฮ้ยนี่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 ป้าเจอที่เปิดไฟแล้วนี่นี่ไง นี่ไง
อุ่นอุ่นขอล้างนะ
เขารักฝาก
อุ่น
โอ้โห เอาไปนี่นี่เปิดไฟมันเปิดไฟได้ละ เพิ่งหาเจอ
กลิ่นมันแรงอ่ะ
กินอะไรอะลูก
กลิ่นมันแรงอ่ะข้างในอ่ะ
กินตดเหรอ
ไม่กลิ่นมัน
อืมกลิ่นมันไม่หอมเนาะ
เออกลิ่นมันเหม็นอ่ะจะอ้วก
ตั้งโชว์เฉย
โอเคไม่ไหวละ นี่ปูปี้ ปูปี้หนูสร้างเองปูปี้
นี่นี่
เฮ้ยหนูขอลองหน่อยลูกตะปื๊ดลูกตะปื๊ดหนูชอบ
สวัสดีหนูหนูไปอยู่ในกล้องก่อนสิลูก
ตาไม่ไม่ไม่
สวัสดีคุณปู่ยัง
จะบอก
เอาไปสวัสดีคุณปู่ก่อนเอาไปกอดคุณปู่ไปกอดคุณปู่ก่อน
สวัสดีค่ะคุณปู่ จะทำเป็นคุณปู่มั่งปัง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูขอถอดเสื้อไม่ถอดไม่ได้เออลืมซื้อที
อะไรหนูจะมาถอดเสื้อ
ไม่ได้
เอามันโป๊สิลูก
เฮ้ยมา
ไม่ได้ค่ะ ถอดไม่ได้
ปลาอะไรอ่ะ อะไร
ไอ้ปากจุดยุด
หนูต้องอยู่ตรงนี้ถ้าหนูหนูไปอยู่ตรงอื่นอะคนเขาก็จะหายไป
ฮัลโหล
หนูต้องอยู่ตรงนี้เออหนูต้องอยู่แถวหน้ากล้องสิ
นี่คือเกม
แล้วคุณจะมาเล่นเกมอะไรปานนี้เนี่ยนี่ กล้องใส่กล้องได้
นี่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 
สไปเดอร์แมน
ขอขอฉันจะเป็นคุณยายของสไปเดอร์แมน
ฉันคือซูเปอร์ฮีโร่
อ่ะป้าใส่ให้อ่ะ
ตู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  ตูตู
เดี๋ยว
ไอ้บ้าน มันลึกไปนะ
นี่อ่ะอ่ะยัดเข้าไป
ไอ้ ป้านั่นมันลึกไป
<laughs> หนูกลัวสิได้นี่ทางนี้มาเอาหนึ่งสองสาม
แม่
หนึ่งสองสามนี่ทางนี้ตาอยู่ตรงนี้ตาอยู่ตรงนี้นี่ตุ้ม
โอ้ยป้า ฮัลโหล นี่คือคุณ
ไหนคุณปู่นู่นดูกล้องนู่นคุณปู่ คุณปู่นู่นสไปเดอร์แมนก็มาคุณปู่สวัสดีแล้วสวัสดี คุณปู่ <laughs> ดูเดิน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 
มันมองมันเดินเฮ้ยคุณปูดูคุณปูดูดูหัวป้าดูหัวคุณปู
คุณปู่คุณปู่
หัวคุณปู หัวคุณปูละ
คุณปู่ อ้าว ไปยังบายบายยัง
ยัง
ไปไปวิ่งละ
จะไปบายแล้ว
อ๋อเนาะจะไปเล่นแล้วนะ อ่าบายบายค่ะ
บายบาย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึง
บายแล้วบาย
เออนี่มีมีหน้ากากใหม่นะนี่พาเพิ่งเพิ่งซื้อมาใหม่อีกอันหนึ่ง
เราขอเอาด้วย
โอ้ยเดี๋ยว
อ่าเนี่ยปาซื้อมาใหม่
ขอเอาด้วย
ตู ตูตู
หน้ากากหมู
ไม่อยากเอาด้วย อยากเอาด้วยอยากเอาด้วย
โอ้ยโอ้ย
อ่า อ่ะ
เอาด้วย
นี่จะมาแย่ฉันเนี่ย
หน้ากากหมู
หมูป่าอิโนสุเกะ ถ้าเป็นอะไรเนี่ยมันมองเห็นไหมเนี่ย
อ่าไป bye bye ครับ
บายบาย
ไว้เจอกันนะครับ
บ๊ายบายจ้า
เดี๋ยวไปดูแลเด็กก่อนคึกเหลือเกิน
มีจมูกชี
อืมสุดๆแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ love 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 love
สวัสดีค่ะ love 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 love
เข้ามา love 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 love.
เล็บเล็บ